ร่างกายเรากำลังบอกอะไรอยู่ วันนี้มารู้ทันมันไปพร้อมกันครับ ทำไมตับถึงเป็นอวัยวะเดียวในร่างกายที่สามารถฟื้นตัวเองได้ถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ได้นะ ตับเป็นอวัยวะที่มีความสามารถพิเศษในการฟื้นฟูตัวเองที่ไม่เหมือนอวัยวะอื่น ๆ ในร่างกาย เมื่อตับถูกทำลายไปแล้ว เซลล์ตับที่เหลืออยู่จะเริ่มแบ่งตัวและสร้างเนื้อเยื่อใหม่ขึ้นมาทดแทน กระบวนการนี้เรียกว่า hepatic regeneration ซึ่งสามารถเกิดขึ้นได้แม้ตับจะถูกตัดไปถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์การวิจัยพบว่าตับสามารถฟื้นตัวกลับมาเป็นขนาดเดิมได้ภายใน แปดถึงสิบห้า วัน ความสามารถนี้เกิดจากที่เซลล์ตับมีคุณสมบัติเหมือนเซลล์ต้นกำเนิดบางส่วน ดังนั้นการดื่มแอลกอฮอล์มากเกินไป จึงทำให้ตับทำงานหนัก เพราะต้องฟื้นฟูตัวเองอยู่เรื่อยๆ หากเราดูแลตับให้ดี การฟื้นตัวนี้จะช่วยให้เรามีสุขภาพที่ดีได้ยาวนาน อยากรู้ทันร่างกายมากขึ้นในทุกวัน อย่าลืมกดติดตามนะครับ